สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุงมาลูก พี่น้อง งาน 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 มีแต่งาน หอบเมือแล้วบ่สู
เมือแล้วเว้ย หลายหม่อง
สามหม่องบ่อนกัน บ่อนมื้อเดียวกันพี่น้อง ผู้เขาเมือเบิดแหละ เฮาหากะสิมา ลูกนอนพี่น้องจั่งค่อยมา มาเฮือนบ่อนได้วะ อันน้องผู้ได้เมียอันเฒ่าแก่จีนนั่นแหละพี่น้อง อันนี้คือทางเข้าบ้านเฮา โดย ไปเบิ่งก่อนพี่น้อง เป็นท่าบ่สิได้คลิปหรือบ่ รอลุ้นนำกันพี่น้อง ไปเลย ยังบ่มั่นใจเลยพี่น้อง ไปๆ ไปพ้อกันอยู่งาน คันบ่อันนั้นไปท่าก็หอบซีดเมือเนาะพี่น้องเนาะ คือเก่า <laughs> มาฮอดแล้วมาแกะ นั่น สะนางเมือแหละ
กินแล้วอะไร อยู่บ้านนะบ่
จักงานมานี่นะ สองงาน เมือแหละสู่ ป้า โพดโทษสู ห่ออยู่คู่งาน ไปลูกปะ ไปทางใดเฮา ไปทางใดเฮา
กินกับไผ
ไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะนะ
โอ้ ไปใช่เจ้าสาว เจ้าบ่าวมาแล้ว
ยัง เจ้าสาวงามนะ
เขาเจ้าวันนี้ผูกแขนบ่
นั่งแล้วเฮ้ย โอ้ย จับกับบ่
หาเจ้าสาวก่อน อีหยังลูก ผู้แนมหาเจ้าสาว อยากกินน้ำเป๊ปซี่ อย่าพาว อย่าพาว
นี่น้ำเป๊ปซี่
มีแต่คนสวยๆ บ้านเฮาเองทั้งนั้น บ้านไกลฮะ บ้านไกล
โอ้ ได้จะปิดบ่ห่อ
ห่อเมือเป็นยังวะ บอกเขาเจ้าจัดให้ไปสิเมือนี่ไป
เขาสิไปหาอยู่เนาะ ไปบอกเขาเจ้า
เจ้าสาวเฮาก็แต่งตัวแล้วบ่ คือสวยแท้ เขาเจ้าคือแห่เคยสวยแท้
แต่งแล้วมันอยากบวชอยู่
เสื่องไว้แต่ว่าเนาะเจ้าสาว คู่มื้อนี้เขาบ่เสื่องเลย เขาเห็นกันแล้วเนาะ เห็นกันอยู่ว่า เขาเจ้าก็ต้องกักกันเพื่อฮีต แต่ว่าแม่นบ่ เห็นกันมันก็เห็นกันแน่นอนอยู่แล้ว จั่งเอากันได้ ตาแสง มาพี่ลอย มาพี่มา ไป ไปสัมภาษณ์อันนั้นก็ไป บ้านใดเสีย บ้านใดนี่ เบิ่งหา เบิ่งหา ข้อยบ้านป่าได้อันนี้นะ สู เปิ้นตาซังอีหลี
ถูกลูกละ ถูกกล้อง
จ้าสาว อุ้ย สิมาได้บ่
คือบ่ได้แน่ดังแม่เนาะ
แม่นบีบลงเบิด
เจ้าว่าได้แนวเฮาบ่นี่ บ่แม่นได้ บ่แม่นลูกได้นี่ได้
น้องสาว
น้องได้นี่น่ะ
หากะมานี้ หากะมานี้ แจมนำหน่อยเด้อ
หน้าตาบ่ได้คือกัน
แจมนำหน่อยเด้อ
ไปน่ะเขา
มากับลูกสองคนโลโลเลเลอยู่นี่นะ
ไปใส่
เฮิงมาได้กูสิซ้ำนี่สู
9 เดือนได้นี่เอ้ย
9 เดือนบ่นี่นะ
9 เดือนได้นี่นะ
เป็นตาซังอีหลี
นี่พี่น้องค่ะ
โอ้โอ้
รู้จักถูกแล้ว
ถูกจ้า ถูกจักแล้ว ถูกจ้ากัน
ถูกจ้ากะจักแหละ
แต่ยิ้มอีก
จักน้อย
แต่ยิ้มน้ำอันนั้น
อยากกินน้ำ
อย่าพาสอ
ให้กินได้มา
จะหน่อยประมาณเย็นฮะ 9 เดือนติอันนั้นน่ะ ถอดลองดูหมวกมันน่ะ อยากเห็นหัวมันนี่
หัวโหลน หัวโหลน
หัว
หัว หัว
เขาไปแท้เถื่อที่สี่ได้หากระปุก
คือไผเด้อันน่ะ
แหงบ่มีผมนะแต่
มันคือบ่มีดังคือแม่ มันคือเขาเว้าอีหลีอันนี้นะ บ่ลอย
อันเดียวเนาะ
แม่มึงดังปลอมบ่จักซะ
แท่งปลอมสุดๆ เลย นี่เราก็ไปซุบเอา
เป็นตาซังอีหลี มึงดูแก้ม แก้ม
เอาเข้ามาแล้วคุณ เอาหับ เอามา หับไป มาพร้อมกันนี่นะ คนหับแขกบ่มีคนหับแขกซอยเนาะ
อย่าเฮ็ดลิ้นเด้อลูก ใช่แล้วว่าเจ้าสาวน่ะ เออ เขาเจ้าคือแห่เขยสูงแท้
คน
อย่าลิ้น อย่าลิ้น
คนหับแขกบ่หลาย นี่อยู่นั่น
ไม่ได้จังหลักเอาสิสู้เขาในเมือง อย่าไปยัดใส่ถุงแบบนั้น ไม่ละแม่เอาตัวนี้ให้
โหบ่
ปากนี่งามได้ปาก
ถ้ามันผูกก่อนครบแล้วบ่ครบแล้วป่ะนี่
เจ้าสาวกับผู้ขายเครื่องอยู่ห้านแม่ใหญ่เขียวหั่นแหละพี่น้อง
แล้วถ้าตัวจิ้มโต๊ะเต่า
เออบ่กินก็บ่กิน
เอาเงิน
ทูบังดูฮะ ทูบังดูเป็นบ่
เป็นอยู่ได้ค่ะพ่อนี่ ถูนี่ล่ะ
ทูดู
ถูผู้เฒ่าดูลูก
หนวด เจ็บเด้ เจ็บเด้
ยิ้มใส่ลูกยิ้มใส่ยิ้มออกลูกยิ้มออก
เจ็บเด้
ยิ้มออก
เจ็บตางเด้
เบิ่งหักแล้วหลุมลำมันจะติดหั่น
หมดกัดลูกเด้อหมดจอบในอันนั้นใช้เสื้อใช้เสื้อใช้กระเป๋าพี่แขน
แม่ผูกเสือแม่ผู้ใหญ่ผู้อยู่
แขนผม
อันนั้นพี่ใหญ่เป็นลูกหล่ะเงินเพิ่ม
บ่มีทางแล้วกันบ่แม่นลุง
นั่น
บ่ให้บาย
เออกันลุงก็ไปรอดน่ะเก่งมัน
ผู้
หาทางปุ๊บหาทาง
หมูขึ้นมาดีๆไหม
หาทางอย่า
กี่ได้ดิ
บ่ไป
กินกิน
เอาเขาเจ้าคือมีข้าวปุ้นเฮาคือบ่มีข้าวปุ้น
เขาทันดาทันหายมาหายดิ
ถ้ากินข้าวปุ้น
เบิดบ่บ่เบิดนะ
ว่านเบิดนะ
เคยมาแล้วปู่
เออเจ้าน้อยแม่ป้อน
กินกินนะคนนะนะ
งานเขาเจ้าก็ธรรมดาสามัญเงียบ
เบียนมาเนี่ยมันกบนะครับปุ่นบ่มีซ้ำนี่
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
เนี่ยเราอีกเนี่ยเราถั่วตัวนี้ก็ตัวนี้
บ๊ายบาย
คนหักเด็กเลยผู้ใหญ่นี่ยังจุบล่าบ่ลูก
ใช้มาจูบล่าให้ป้าเบิ่งดูใช้ใช้ใช้
เบิ่งเบิ่ง
โอ้กูอยากตีเด้มึง
บ๊ายบายเห็นได้บ๊ายบายบ๊ายบายดิ
เออเอามาเพิ่มเอามาเสริม
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายเห็นได้บ๊ายบาย
อืม เอ้ยตาหะนะเออลกแรกลกแรกลกแรก อืมอืมจะคือตุ๊กตานี่ แก้มหยุดหยุด
กินนะ
รุ่นนี้นี่ตาโลดังแหมบ
ป้า
มันบ่กินให้มันกินยำสมแล้วเนี่ย
วิ่งขาไปละ
กินแล้วก็มา
นั่งลงนั่งลงน่า
บ้านได้กว่าผัวนะ
ไปเลย
บ้านได้กว่าผัวนะ บ้านคึม
นั่นมานั่นคือเรียนบ่าย แอนบ่อย
เอื้อยเอื้อยอีแต่งงานนี่บ่ เออเพื่อนมันบ่นี่ เออผู้ใดผัวจีนนี่บ่ ทางนี้มีแต่ถ่ายคลิป ทางนั้นกิน กิน
บ่ถอด กิน กินอย่างเดียวเลยพี่น้อง กินให้แม่บ่กินบ่ ข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ข้าวเช้ามาเด้อ
เฮาลูกกินข้าวอิ่มเลย อีแม่ว่าเมือซอยดองเด้อ เจ้าคือบ่บอกตะกี้บ่วะ
บอกก่อนกินข้าวบ่
ให้กินข้าวแล้วจังได้บอก
ยายคือบ่มาเองนะ เพิ่นมาบ่
บ่ ยายให้เอามา เอาลูกให้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำผมใหม่
น้ำ จิ้มเต้าตู้
เดี๋ยวกินข้าวปุ้นจักหน่อย ข้าวปุ้นมาแม่จังป้อน
ข้าวปุ้นเนาะ ข้าวปุ้น
น้ำมัน น้ำกับโบราณนะ
มาบ่ได้เบน เออ
เมียก็มาบ่ฮะ
มาผู้เดียว
วันที่ 6 ก็สิมาอีก
มาได้เหรอ
สงกรานต์
<laughs>
มันก็เลยเสีย คือมาไล่ก็เสียแล้ว มาเฮาผู้เดียวก็บ่ได้อยู่
เมียก็บ่ได้ขึ้นมาอีก
เบี้ยทำเอ้ยเว้ยน่ะ น่ารัก แล้วเดี๋ยวก็แลกไว้เนาะ
เบิ่งหมอนี่แหละบ่ต่างหยังก็เห็นพ่อแล้วเนาะ
น้องแต่งงานก็สิมาแหละ มันบ่คือในงานผูกแขนรถล่มรถหยัง
แม่น
เพราะว่ายังปลาได้
แม่นแหละ จะหน่อยลูก
ก็มาก็เราก็คือก็มาบ่อยบ่ได้มาบ่คือบ่เห็น
มาบ่อยบ่ได้มา แล้วลูกกับเมียลูกน้อย เลยบ่มาเด้ ผู้เฒ่าคนนั้นมาตาม
นี่ แล้วจะคนล่ะ
ลูกคนสองเนี่ย คนกก คนกกคนอื่น
คนนี้ เออ
เห็นแต่หลัง เห็นแต่หลังเสิร์ชอีก โอ้ย
เด้เด้เนาะ
ได้เสื้องามก็เสิร์ชอีก ใส่แหละ บ่กล้าบุกงานเขาเจ้า อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ด อย่าปาก ผมหากะมัดมาในยุงแล้วพุ้น จอย บ่ปากอีก นางยังเสิร์ช ยังเสิร์ชอยู่
อันนี้นะสิงามนะ
กำลังงามได้นี่ได้
แต่สไตล์เอง
ค่ะ ยังว่าคุณมาจาก
พี่น้อง
เขาอัน เขาแต่งหน้าเจ้าสาวแล้วเขาแต่งให้เลยบ่
น้ำเด้อ ฮะ น้ำยำ
บัดบุญบัดน้ำมงเด้อจ้าจ้าเด้อ พระเจ้าจะออกนอกนอก
นี่ให้น้ำให้นะ
จอยเอาข้าวปุ้นมากินอีกนะจอย ข้าวปุ้นอีกนะจานหนึ่ง
คุณบ่พอเจอ
น่ะ นี่มัน
อันนั้นเขาตอนบ้าง
หน้าเมียตอนมา
หน้าเมียตอน เจ้าบ่าวกำลังมาพี่น้อง ทีมงานแห่เขยพี่น้อง ล่างยำๆ บ่มีเจ้าบ่าว เปลี่ยนเบื้องพี่น้อง โอ้ย พี่เบื้องพี่แห่เขย เปลี่ยนเบื้องแห่เขย
เขามาแบบนี้เนาะ เขาออก
เขาออกมาแบบนี้ เขาเจ้าบ่มาทางนี้โลดเนาะ
ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
นั่งอยู่นี่
จัดเต็มเอื้อย
สบายดี สบายดี
แม่ใหญ่เขียว
<laughs>
ชุดเดียวเบิดมื้อ จักงานแม่ใหญ่เขียว ผู้คนสวย คนสวย โดย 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 คนสวยเฮา ไปเตรียมพ่อเขย โอ้ย เสียดายที่เขามาส่องเดียวพี่น้อง ตู้ก็เปิดบ่ได้ซะเมย เขาถ่าเฮา <laughs> ถ่ายคลิป เขาเปิดบ่เป็น <laughs> ฮะ โซ่เขาขางแล้ว <laughs> พันดีบ่เฮ้ย สองคืนแหละ พันดีบ่
พันเองลืม
ห่วย ไปตีถิ่มไปยัง พันละลืมนี่
พันเฮาซื้อตั้งแต่ที่เก็บ 00 มันออก 20
โอ้ย
ซื้อแต่ 00
โอ้ย ซื้อเลขบ่เบิดนาม ตับแตก
พันไปจับปลา จับปลาน่ะไปกับอันคนตายน่ะผู้หนึ่ง ไปกับเพิ่นแล้วก็ลุงกลมแล้วก็นุกเล่เด้ผู้ตายเลย
ตายกะศูนย์
0220 น่ะเพิ่นไปน่ะสองคนลุงกลม
ก็แม่นเหรอ 20 02
บ่เป็น เฮาก็ซื้อแต่ 00
ก็ 20 ก็ซื้อกว่า
เบิดเงินแสนสองแสนได้
เลขเวียดบ่เฮ้ย ลาวได้คืนนี่เนาะ
สีน้ำ
พี่เด้เจ้าบ่าวเฮ้ย เจ้าบ่าว เจ้าบ่าว
ย่างไปเดียวพะเบิ่มพะเบิ่ม
เขาผัดเข้าไปปะเจ้าบ่าวอันนี้ เบิ่งเขยก็จังเมืออีลอย เอ้ย อยากบุกเขาในเขาเจ้าได้หังบ่กล้า ปะเขานำกัน ຫຼາຍຊ່ອງຢູ່ໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມານີ້.
ເຮີ້ຍ ແຕ່ລະປູກະເບື້ອງ ຍັງບໍ່ທັນປູເຮືອນເຕັງ.
ຍັງ.
ນັ້ນກໍດອງກັນ.
ຢາກຖ່າຍຮູບນຳອີ່ເອື້ອຍ ເຂົາເຫັນອີ່ເອື້ອຍ.
ເອີ
ຄືບໍ່ມາລັດຢູ່ຄັນໄດນຳ. ພຸ້ນນະ ເຂົາຕຽມຊອງມາຕັ້ງຫຼາຍເນາະເຮີ້ຍ.
ໂທ້ ເອີ ມາເຮີ້ຍ ຈັບແຂນກັນເຮີ້ຍ ຈັບແຂນກັນ.
ເດ້ ເຂົາຊິມາລັດຢູ່ຄັນໄດມັນບໍ່ນະ ຊອງຈົນລົ້ນກຳມື ລຸ້ນລະຊອງແລ້ວນະເຮີ້ຍ.
ດ້ານນ້ອຍໂພດເນາະດອງ ດ້ານນ້ອຍໂພດເນາະ.
ມັນເຂົ້າແລ້ວວ່າຊັ້ນ.
ກັ້ງໄວ້ຖືເຄີຍ.
ມາແລ້ວ ມາ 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 ໃຜໂພດ ໃຫ້ເອົາໂພດ ໃຫ້ຖອດລັກເລີຍ. ອ້າວ ມາສ້າງມາແປງ ມາຮັ່ງມາມີ ມາຄ້ຳມາຄູນ ມາລ່ຳມາລວຍ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍ ຄ່ອຍຄ້ຳຄ່ອຍຄູນມາເດີ ຄ່ອຍຮັ່ງຄ່ອຍມີ.
ຂຶ້ນມາລູກ ຂຶ້ນມາໄດ້ບໍ່?
ໂອ້ຍ ເປີດຫຼັງ ອອກມາ ອອກມາ.
ຕູ້ເປີດບໍ່ໄດ້ຊ້ຳເຮີ້ຍ.
ເອີ ນັ້ນແຫຼະ ຄັນມັນມາເປີດໄດ້ ເຂົາເຮັດບໍ່ເປັນ.
ເດ້ ເຂົາເຮັດເປັນຢູ່. ເອົາເຂົ້າມາ ເຂົາເຄີຍ ເຂົາເຄີຍ.
ງາມຂະໜາດເລີຍ.
ເຈົ້າບ່າວຫຼໍ່ເນາະເຮີ້ຍເນາະ.
ເອີ ສົມກັນ ໃຫ້ສົມກັນ.
ໂຕບໍ່ຢາກແຕ່ງໃໝ່ບໍ່ເຮີ້ຍ?
ຢາກຢູ່ເຮີ້ຍ ແຕ່ບໍ່
ງານເຂົາ ງານເຂົາ.
ມີໃຜອະນາມາດອກເຮີ້ຍ.
ປ້າ ຫາກະ
ຕິດລິຂະສິດ.
ບໍ່ ຕິດບໍ່? ຕິດແລ້ວກໍປິດ.
ບໍ່ສ່ຽງ
ສ່ຽງແລ້ວເອງ ເອງເຮັດວ່າຕິດ.
ເອງເຮັດບໍ່ເປັນ ໄປກ່ອນເດີ. ຮະ?